สัมผัสสยอง สวัสดีแฟนๆชาวสัมผัสสยองทุกคนครับ เคยได้ยินประโยคที่ว่าอะไรที่ไม่ใช่ของเราเราก็ไม่ควรจะไปยุ่งไหมครับ เพราะบางทีของสิ่งนั้นมันอาจจะมีใครครอบครองอยู่ก็ได้ ผมชื่อพงษ์ครับอายุสามสิบห้าปี อยู่กับพ่อแม่และน้องชายคนหนึ่งชื่อพัด เขาอายุน้อยกว่าผมสามปี น้องชายผมจะมีนิสัยที่ทำอะไรไม่คิด โลภ มันเลยทำให้ครอบครัวของเราได้สัมผัสกับประสบการณ์หลอนกันทุกคนเลยครับ ขอย้อนกลับไปประมาณสี่ปีก่อน ช่วงนั้นเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์ ผมกับครอบครัวเลยนัดกันไปเที่ยวพักผ่อน ไปแบบเช้าเย็นกลับ สถานที่เที่ยวหลักๆก็จะเน้นไปทางเข้าวัดทำบุญ เพราะแม่อยากทำบุญ มันก็ตรงกับเทศกาลอะไรแบบนี้ด้วย เราเลยเลือกไปทำบุญในจังหวัดอยุธยา เพราะมันไม่ได้ไกลจากกรุงเทพ ซึ่งวัดที่เราจะไปทำบุญเป็นวัดโบราณเล็กๆไม่ได้ใหญ่หรือมีชื่อเสียงอะไรมาก แต่เป็นวัดที่มีวัตถุโบราณของเก่าๆอะไรประมาณนี้ครับ สาเหตุที่เลือกวัดนี้เพราะพ่อแม่ผมเนี่ยจะชอบอะไรที่เกี่ยวกับโบราณโบราณ และชอบทำบุญกับวัดที่ไม่ได้มีชื่อเสียงหรือเป็นที่รู้จักมาก เพราะมันสงบไร้ความวุ่นวาย จนมาถึงวันออกเดินทาง เราเดินทางจากกรุงเทพด้วยรถตู้ของบ้านไปจังหวัดอยุธยา ใช้เวลาประมาณเกือบเกือบสองชั่วโมงเพราะเป็นวันหยุดยาวรถเลยติดเป็นพิเศษ ผมเป็นคนขับน้องชายนั่งข้างๆ พ่อกับแม่นั่งเบาะหลัง ระหว่างทางก็พูดคุยกันปกติตามประสาคนในครอบครัว ในที่สุดก็เข้ามาสู่จังหวัดอยุธยา ผมก็จอดรถถามลุงกับชาวบ้านแถวนั้นเพื่อจะเดินทางไปที่นั่น หลังจากถามไถ่เสร็จผมก็ขับรถไปตามที่ลุงชาวบ้านบอก ซึ่งเอาจริงๆก็ไม่ไกลมากครับ ครึ่งชั่วโมงก็มาถึงวัดกันแล้ว วัดไม่ได้ใหญ่มากครับ เท่าที่มองจากด้านหน้าจะมีศาลาการประเรียนสร้างด้วยปูน คาดว่าน่าจะเป็นจุดหลักของวัด และมีโบสถ์ไม้อีกหลังหนึ่ง สิ่งปลูกสร้างของวัดก็พูดได้ว่าเก่ายังคงความโบราณเอาไว้ มีคนในพื้นที่เข้ามาทำบุญอยู่บ้าง เราขึ้นไปไหว้หลวงตากันก่อนดีกว่าท่านน่าจะอยู่บนศาลา พ่อเอ่ยปากบอกผมและคนอื่นๆจากนั้นพวกเราทั้งสี่คนก็พากันเดินขึ้นไปบนศาลากะจะไปไหว้หลวงตา ซึ่งหลวงตาท่านก็นั่งอยู่พอดี พวกเราเลยได้มีโอกาสถวายสังฆทานและถวายปัจจัยหยอดใส่ตู้รับบริจาคของวัด พอทำทุกอย่างเสร็จท่านก็ถามว่าพวกเรามาจากไหนมาทำบุญกันเหรอ แม่ของผมท่านก็ตอบไปว่า ใช่เจ้าค่ะ วันหยุดสงกรานต์นี้พวกเราตั้งใจมาทำบุญในวัดต่างจังหวัดค่ะ หลวงตาท่านพยักหน้าตอบ แล้วเล่าประวัติคร่าวๆของวัดให้ฟัง นอกจากนี้ท่านยังบอกอีกว่า ด้านหลังวัดจะมีโบสถ์และถ้ำโบราณเก่าๆอยู่ สามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้ พอคุยกับหลวงตาเสร็จเราก็พากันเดินไปยังโบสถ์ทางด้านหลัง พบว่าเป็นโบสถ์ปูนผุพังเก่าๆมีป่าอยู่ด้านหลังอีกที ข้างๆจะมีถ้ำที่หลวงตาบอก บรรยากาศเงียบมาก พ่อกับแม่ก็พากันเดินไปดูในโบสถ์ ผมก็หันไปพูดกับพัดว่า จำคำที่หลวงตาบอกได้ใช่ไหม อย่าคิดจะหยิบอะไรกลับไปเด็ดขาด พัดมันก็เอออตามผม พอพูดจบก็ขอตัวเดินเข้าไปดูในถ้ำผมก็ขอเดินตามไปด้วย ในถ้ำไม่ได้ใหญ่มากแค่เดินลงมาก็จะเจอพระพุทธรูปที่ทางวัดมีไว้ให้กราบไหว้ แล้วยังมีวัตถุเครื่องประดับโบราณวางไว้อยู่รอบฐาน ผมไหว้ขอพรเสร็จเรียบร้อยหันไปมองพัดที่ตอนนี้ตั้งใจไหว้อยู่ ผมเลยเดินออกไปข้างนอกก่อน หลังจากพวกเราทำบุญไหว้พระกันเสร็จเรียบร้อยก็ออกไปแวะหาของกินของฝากแถวนั้นก่อนจะเดินทางกลับบ้าน ขากลับใช้เวลาไม่นานครับชั่วโมงกว่าๆก็ถึงบ้านแล้ว พอลงจากรถก็เอาของฝากไปเก็บในครัวแยกย้ายไปอาบน้ำพักผ่อนเพราะเหนื่อยจากการเดินทาง และตอนนั้นมันก็เริ่มเย็นมากแล้ว ผ่านไปประมาณเกือบเกือบหนึ่งทุ่มพัดมันก็ออกไปข้างนอกไปหาเพื่อนสังสรรค์ตามประสาวัยรุ่น ที่บ้านก็จะเหลือผมกับพ่อแม่ ต้องบอกก่อนว่าตัวบ้านจะเป็นบ้านปูนสองชั้น ชั้นล่างเป็นห้องรับแขกมีห้องครัวห้องน้ำ ส่วนห้องด้านบนจะมีสามห้องเรียงกัน ห้องพ่อกับแม่ห้องแรกตามมาด้วยห้องผม และห้องพัดเป็นห้องสุดท้าย ในขณะที่ผมพ่อกับแม่กำลังนั่งคุยอยู่บนโซฟาห้องรับแขก มันกลับมีเสียงบางอย่างดังขึ้นมาเหมือนคนกำลังรื้อข้าวของหรือขุดคุ้ยหาอะไรอยู่ แล้วยังมีเสียงของตกมาจากด้านบน คิดว่าเป็นเสียงจากห้องพัดเพราะห้องรับแขกกับห้องพัดตรงกัน ผมกับพ่อแม่ก็ตกใจเพราะด้านบนไม่มีใคร ผมเองก็อาสาพ่อขึ้นไปดูด้านบนให้ พอผมเดินขึ้นมาบนชั้นสอง สิ่งแรกที่ผมเห็นคือ ที่หน้าประตูห้องพัดมีรอยเท้าคน ลักษณะเปื้อนดินโคลนอยู่ตรงพื้นหน้าห้อง ผมคิดว่าเป็นโจรแน่ๆรีบวิ่งไปเปิดประตูห้องพัดออก แต่ผมไม่เห็นใครเลย สิ่งที่เห็นตรงหน้าคือข้าวของในห้องพัดกระจัดกระจายไปหมดเหมือนถูกรื้อ ผมรีบตะโกนบอกพ่อแม่ พอพ่อแม่มาเห็นก็ตกใจสงสัยไปตามๆกัน พ่อคิดว่ามีโจรเข้าบ้านกำลังจะโทรหาตำรวจ แต่จังหวะนั้นพัดก็กลับมาพอดี พอเห็นสภาพห้องของตัวเองพัดก็ตกใจเอามากๆซักถามพวกผมว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมห้องเป็นแบบนี้ ผมตอบน้องชายไปว่า พี่ก็ไม่รู้ อยู่ๆก็ได้ยินเสียงบนห้อง พอพี่มาดูก็เห็นเป็นแบบนี้แล้ว เนี่ยพ่อกำลังจะโทรหาตำรวจ พอพัดได้ยินแบบนั้นก็เอ่ยห้ามไม่ให้โทรหาตำรวจ ก่อนจะเข้าไปสำรวจสิ่งของในห้องว่ามีอะไรหายหรือเปล่า สรุปก็ไม่มีอะไรหายครับ แต่พ่อก็ยังอยากโทรหาตำรวจป้องกันเอาไว้ก่อนจะดีกว่า พัดมันไม่ยอมมันขอไว้ไม่ให้แจ้งตำรวจ กลัวจะเป็นเรื่องใหญ่ก็เลยไม่มีใครแจ้ง ตกกลางคืนผมพัดพ่อกับแม่ก็แยกย้ายกันเข้าห้องนอนของตัวเอง เพราะอย่างที่บอกว่าเหนื่อยมาทั้งวัน ผมอาบน้ำแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยก็ขึ้นมานอนดูทีวีบนเตียง จนผ่านไปประมาณเที่ยงคืนก็เริ่มง่วง เลยลงมาเข้าห้องน้ำชั้นล่างก่อนจะเข้านอน ในระหว่างที่ผมลงมาถึงบันไดขั้นสุดท้ายกำลังจะก้าวขาลง อยู่ๆหางตาผมก็เหลือบไปเห็นบางสิ่ง ดูคล้ายๆคนยืนอยู่ตรงโซฟา แต่พอผมกระพริบตาก็ไม่เจออะไรแล้ว เลยคิดว่าตัวเองตาฝาดไป หลังจากเดินไปเข้าห้องน้ำทำธุระเสร็จเปิดประตูห้องน้ำออกมา เชื่อไหมครับว่าผมเห็นอีกแล้วครับ ครั้งนี้เห็นเป็นร่างผู้หญิงผมยาวเดินแวบขึ้นไปอยู่ตรงบันได ผมที่เห็นตอนแรกก็คิดว่าเป็นแม่ เพราะที่บ้านมีผู้หญิงอยู่เพียงคนเดียว แต่แอบสงสัยเหมือนกันว่าแม่ลงมาทำอะไร เช้าวันต่อมา พอผมลงมาจากชั้นบน ก็เห็นตำรวจมาที่บ้านกำลังยืนคุยกับพ่อแม่ผมอยู่หน้าบ้าน ตอนนั้นผมทั้งตกใจทั้งงงเลยครับ จนพ่อกับแม่คุยกับตำรวจเสร็จ ตำรวจขับรถออกไป พ่อกับแม่ก็เดินเข้ามาในบ้านด้วยสีหน้าดูกังวล ผมเลยเดินไปถามทั้งสองว่า เกิดอะไรขึ้นครับทำไมตำรวจมาที่บ้านเรา แล้วทำไมบ้านเราถึงเลอะเทอะแบบนี้ครับ ผมเพิ่งสังเกตว่าตามพื้นบริเวณโซฟาเลอะไปด้วยดินโคลนแห้งๆหลายที่ แม่พยักหน้าตอบจากนั้นก็เล่าให้ฟังว่า ในทุกๆเช้าแม่จะลงมาทำอาหารประมาณตีห้า วันนี้ก็ลงมาทำปกติ แต่สิ่งที่ไม่ปกติก็คือ อยู่ๆบริเวณโซฟามีรอยเท้าเปื้อนคล้ายกับดินโคลน ดูเหมือนจะเป็นรอยเท้าผู้หญิงอยู่เต็มไปหมด แม่รีบขึ้นไปหาพ่อให้ช่วยลงมาดู แล้วก็สรุปว่าคงเป็นโจร เลยตัดสินใจแจ้งตำรวจลงบันทึกประจำวันเพราะยังไม่มีหลักฐานที่แน่ชัด อีกอย่างเท่าที่ดูของมีค่าในบ้านก็ยังอยู่ครบ พอฟังจากที่แม่พูดมันทำให้ผมนึกขึ้นได้ว่า หรือผู้หญิงที่ผมเจอเมื่อคืนจะเป็นโจรที่เข้ามาในบ้าน แต่ไม่ทันจะได้พูดอะไรเสียงพัดก็ร้องตะโกนออกมาจากชั้นบน ผมพ่อกับแม่ก็พากันวิ่งไปดู สิ่งแรกที่ทำให้ตกใจก็คือ ที่หน้าห้องพัดมีรอยเท้าเปื้อนโคลนอยู่ที่หน้าห้อง ทั้งทั้งที่เมื่อวานก็ทำความสะอาดไปแล้ว สักพักก็ได้ยินเสียงพัดร้องอย่างตกใจจึงรีบเปิดประตูเข้าไป ภาพที่เห็นคือ ห้องพัดเต็มไปด้วยดินโคลน ที่นอนเปรอะเลอะเทอะไปหมด เกิดอะไรขึ้นพัดทำไมถึงเป็นแบบนี้ พ่อถามพัดด้วยความตกใจ ไม่รู้พ่ออยู่ๆตื่นมาก็เจอโคลนเต็มไปหมดเลย เขาพูดพร้อมกับจับท้องไปด้วย จนผมสังเกตว่าตรงบริเวณหน้าท้องของพัดมันมีรอยเท้าคล้ายกับคนโดนเหยียบ พัด ทำไมหน้าท้องถึงมีรอยนั่น พอได้ยินผมพูดพัดก็ก้มลงไปดู มันตกใจก่อนจะเริ่มรู้สึกเจ็บ พอเปิดมาเท่านั้นแหละท้องของมันก็เต็มไปด้วยรอยช้ำทุกคนตกใจกันหมด มันมีเรื่องแบบนี้ได้ยังไง พ่อดึงสติพูดปลอบพัดบอกให้ไปอาบน้ำทำอะไรให้เรียบร้อยแล้วเราค่อยมาคุยกัน พวกเราพากันลงมานั่งพูดคุยกันบริเวณโซฟา ผมพ่อกับแม่ก็พยายามถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่พัดตอนนั้นดูท่าทางยังคงกลัวอยู่อ้ำเอิงไม่ยอมพูดอะไรเหมือนกำลังกลัวอะไรบางอย่าง ผมเลยตัดสินใจว่าคืนนี้จะเข้าไปนอนในห้องพัดเป็นเพื่อน อยากจะรู้เหมือนกันว่าคืนนี้โจรมันจะมาอีกไหม หรือจะเกิดอะไรขึ้นภายในห้องอีกหรือเปล่า พอมาถึงตอนกลางคืนผมเข้าไปนอนในห้องกับพัด เรานั่งพูดคุยกันจนประมาณห้าทุ่มก็พากันเข้านอน เวลาประมาณน่าจะเกือบเกือบตีสอง ครั้งนี้มันเกิดเรื่องอีกแล้วครับ ตัวผมที่นอนหลับอยู่ก็รู้สึกเหมือนพัดกำลังขยับอยู่ข้างๆผมพยายามลืมตาขึ้นแต่กลับลืมตามิได้คล้ายกับถูกผีอำตอนนั้นคิดอะไรไม่ออกก็เลยสวดมนต์นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งมันก็ได้ผลครับผมสามารถลืมตาได้ ทันทีที่ผมหันไปหาพัด ภาพที่ผมเห็นก็คือ ร่างผู้หญิงผมยาวห่มสบายนุ่งโจงกระเบน เนื้อตัวเปียกโชกขาเปื้อนไปด้วยโคลน แต่สิ่งที่ทำให้ผมช็อกมากกว่านั้นก็คือ เธอคนนั้นกำลังขึ้นมาเหยียบบริเวณหน้าอกของพัดในลักษณะที่ยืนตรงแต่คอหักมองลงมาที่พัด ผมตกใจร้องลั่นบ้านรีบวิ่งไปเปิดไฟในทันที เธอคนนั้นหายไปแล้วแต่รอยโคลนยังคงอยู่ ตอนนั้นพัดสติแตกมากได้แต่พูดว่า ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเอากลับไปเลยผมกลัวแล้วผมกลัวแล้ว เขาพูดวกวนอยู่แบบนั้น พ่อกับแม่ก็พากันวิ่งเข้ามาดูตกใจไปตามๆกัน ก็พอรู้แล้วแหละว่ามันไม่ใช่โจรอย่างที่คิด คืนนั้นครอบครัวเราไม่ได้นอนกันเลยครับ พากันลงมานั่งอยู่ตรงโซฟา พอพัดอาการดีขึ้นก็ยอมรับว่าตัวเองไปหยิบของที่อยู่ในถ้ำของวัดมา พอรู้แบบนั้นเช้าวันต่อมา พวกเราก็รีบขับรถกลับไปที่วัดขึ้นไปหาหลวงตาที่ศาลา แต่ไม่ทันจะได้พูดอะไรหลวงตาก็ทักขึ้นว่า อาตมาบอกแล้วใช่หรือไม่ ว่าอย่าคิดหยิบอะไรกลับไปเด็ดขาด พัดยอมรับและขอโทษก่อนจะหยิบกำไลทองให้หลวงตาดู หลวงตามองไปที่กำไลก่อนจะบอกประวัติเกี่ยวกับกำไล จากที่ท่านทราบว่าเป็นกำไลโบราณ เจ้าของเป็นหญิงสาวนางข้าหลวงในวัง แต่ประสบเหตุเรือล่ม แล้วตัวเองต้องมาจบชีวิตลงด้วยการจมน้ำ ซึ่งหนึ่งในเครื่องประดับที่ติดตัวเธอในตอนที่เสียชีวิตคือกำไลทองเส้นนี้แหละ หลังจากฟังจบหลวงตาก็สั่งให้พัดรีบเอากำไลไปวางไว้ที่เดิม ก่อนกลับพวกเราก็ทำบุญกรวดน้ำแผ่เมตตาให้หญิงสาวตนนั้น พอกลับมาบ้านวันต่อมาพ่อกับแม่ก็นิมนต์พระมาทำบุญบ้านกันยกใหญ่ หลังจากวันนั้นก็ไม่มีใครเจอเหตุการณ์อะไรแบบนั้นอีก ส่วนพัดเองก็นับว่าเข็ด เป็นบทเรียนสาหัสที่เชื่อว่าน้องชายผมคงจะจดจำไปตลอดชีวิต หลังจากฟังเรื่องนี้จบแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราก่อนใครด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สัมผัสสยอง